เป็นตรุษจีนหรือว่าปีใหม่เป็นความรู้สึกของการเริ่มต้นอะไรใหม่
อืม
ๆ
ใช
บางคน่อาจจะถือว่าเลิกเลิกดีขอเริ่มต้นสิ่งใหม่ ๆ ให้กับชีวิต
ต้องสดชื่นไว้ก่อนอืม
ใช่เหมือนกับแขกรับเชิญของพราวไนท์คืนนี้ค่ะ
ใช่แล้วแขกรับเชิญคนนี้เนี่ยนะ ถือว่าได้เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ในชีวิตนะคะ เพราะว่าเขาไปบวช
อืม
แล้วก็กลับมาแล้วตอนนี้ เป็นหนุ่มหล่อในวงการที่ไม่มีข่าวเสียเลย ไม่ค่อยมีแฟนอะไรวุ่นวายไปนะคะไปบวชแล้วตอนนี้เล็งว่าน่าจะเบียดแล้วแหละ
ซึ่งหายาก
เดี๋ยวถาม เดี๋ยวถาม
ถ้าอย่างนั้นนะคะพราวไนท์ขอต้อนรับคุณซีศิวัฒน์โชติชัยชรินทร์ค่ะ
เห็นหรือยังนี่สึกมาไม่กี่วัน
ก็ก็นานแล้วเหมือนกันครับเอ่อ
ก็นานพอสมควรเดือนหนึ่งไปบวชที่
วัดแก้วฟ้าจุฬามณีที่เกียรติกายบางซื่อครับ
ที่ อ๋อ แล้วเป็นไง
ครับ
รู้สึกว่าจะมีคุณเอมี่ไปเดินแถวๆนั้นไหมใส่บาตรมีไหม
ใช่ครับ คุณเอมี่เนี่ยเขาจะไม่ได้ไม่ได้เดินเป็นลูกศิษย์นะครับเขาจะจะรออยู่ที่กุฏิเพื่อที่จะใส่บาตรให้กับเราตอนหลังจากที่ใช่ครับ
ค่ะ อ๋อถวายถวายอืม
หลังจากที่ผมหลังกลับจากธุดงค์แต่ว่าดีใจที่เพื่อนนักแสดงคนในวงการนะครับไปกันเยอะมากจากคนที่ไม่ค่อยได้มีเวลาเข้าวัด
อืม
ค่ะ
แต่เวลาไปเที่ยวกันนี่ก็ไปก็ชวนกันไปเที่ยวชวนกันไปทำบาปนี่ชวนจังเลย แต่พอชวนทำบุญเนี่ยดีใจมากครับมีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆพระเอกนางเอกมาเอ่อมาทำบุญกันที่วัดกันก็เหมือนเหมือนเราก็สุขใจไปด้วยต้องขออนุญาตพูดนะครับว่าผู้ชายโชคดีกว่าผู้หญิงที่ผู้หญิงบางคนอยากจะบวชยังไม่ได้บวชเลยงั้นเราในฐานะที่เราเกิดมาในชาตินี้แล้วเนี่ยก็ควรจะบวชเพราะเราไม่รู้ว่าชาติที่แล้วกรรมดีหรือกรรมเลวอันไหนมากกว่ากันเพราะฉะนั้นแล้วมาชาตินี้มีโอกาสแล้วก็สร้างแต่กรรมดีเถอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทุกคนไปใช่ไหม อืม ไม่ได้บวชใช่ใช่ อืมอืม มีสิทธิ์ไหมว่าบวชเพื่อที่จะเตรียมเบียด
ก็ก็ก็ส่วนหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่า
วางแผนไว้อืม
มันมันเหมือนกับเป็นหน้าที่ของเราในฐานะลูก
ค่ะ
ก็ได้ทำหน้าที่ของเราได้ครบถ้วนแล้วพอเสร็จหน้าที่แล้วก็ที่เหลือก็เป็นเรื่องของชีวิตเราก็จะมีครอบครัวจะแต่งงานอะไรก็ว่ากันไป
นั่นแหละเห็นไหมเขาวางแผนเอาไว้เป็น step step เลย
เออจะแต่งงานต้องมีเรือนหอนะคะ รู้มาว่าไปซื้อที่ตรงที่ดิน
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
แถวไหนอ่ะ
แถวไหนอ้าวปลูกบ้านใกล้เขาเหรอคะ
ทำไมคนเรามันจะอยากรู้
อยากรู้ไ
เออ
ไม่ไม่ไม่เข้าใจ
ง
ใช่ไหมแถวไหน
นะเป็น เพราะผมเองผมก็ผมก็
จะถามแบบนี้เยอะไหมอะ
ใช่ผมก็อยากจะรู้ว่าคุณนุ่นบ้านอยู่แถวไหนหรือว่าไปซื้อที่
อ้าว
เออ
ตรงไหน
อ่ะ
หรือว่าพี่ท็อปเขาไปซื้อแถวไหนอะไรผมก็
อ้าว
เอออันนี้
อยากจะรู้เหมือนกัน
เดี๋ยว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 
อันนี้อันนี้ไม่รู้ อันนี้
เออ
เข้าตัวละเขาเข้าตัวยังไงรู้สึกบอกไม่ถูก
ไม่รู้
ไปซื้อครับมันก็เป็นเรื่องของแน่นอนเรื่องของอนาคตใช่ไหมฮะ
แถวไหน
ค่ะ
เราก็ต้องไปไปเตรียมมาไว้อะไรเงี้ย
เดี๋ยวจะไปโผล่ดู
แล้วครับ
ไปดูทำไม
เอ๊ะ
จะไปดูเขาทำไม จะ
ก็มา
เป็นเพื่อนบ้านไงพี่
ไปยุ่งอะไรกับเขา
ชวนกินข้าวเป็นเพื่อนกัน
ต๊อบ
วันนี้สงสัยเรื่องเราจะคุยเยอะแยะแล้วแหละเนาะ
เยอะอืม
ได้ข่าวว่ามาอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องของงานชิ้นใหม่
ครับ
อืม
นั่นคือเรื่องของ
ละครเวทีค่ะเป็นละครเพลงด้วย
ละครเวที
เอาชื่อเล็กๆ ชื่อว่า
ไกลกังวลครับถ้าชื่อเต็มๆจะเป็น
คือ
ไกลกังวล Musical on the Beach ครับ
โอ้โห น่าสนใจ นี่นี่คือเรื่องเดี๋ยวเราจะคุยกับคุณซีอ่ะแล้วหนูเปิ้ลล่ะ
ของเปิ้ลนี่ภูมิใจจะ present มาก เพราะว่ายังอยู่กับคุณอนเดอร์สันคุณโล
โอ้
แต่จะพาไปเจอกับโปรดิวเซอร์ของ Skyfall
อืม
เด็ดมาก ๆ ค่ะ ต้องติดตาม
นี่
และอาจารย์ช้างค่ะจะมาพูดเรื่องของปีชง ทั้งหมดนี้ในพราวไนท์เดี๋ยวกลับมาค่ะ
เมื่อผมยังเป็นเด็ก พร้อมเล็กและไม่เดียงสา คุณครูให้การบ้านมา ถ้าขอได้ดังใจ
ได้เห็นภาพตอนที่พระซีบวชเนี่ยเราเห็นแล้วเรารู้สึกปลื้มใจมาก
คือตัวผมเองเนี่ยก็ มีความตั้งใจอยากจะบวชมาตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่เอาจริงๆแล้วก่อนที่จะเข้าวงการด้วยซ้ำครับพอได้เป็นนักแสดงปุ๊บก็มีงานมีการทำปุ๊บก็ไม่ได้บวชสักทีอ่ะนี้ก็ยาวมาจนถึงอายุ
ค่ะ อืม อ่า
ยี่สิบห้า อยากจะบวชอีกก็ไม่ได้อีกก็ติดงานอีก
อ่า อ่า
มันมีเขาเรียกว่ามันมีข้ออ้างอยู่ตลอดเวลา
อืม
จนกระทั่งว่าเราอายุ สามสิบ ตอนนี้ครับ
ฮะ สามสิบแล้วเหรอ
ครับผมผมหน้าเด็กครับผมดูฮะผมได้
นึกนึกว่ายี่สิบเอ็ด
แหม
เหมือนพี่ตั๊กครับยัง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 วัยรุ่นอยู่อะไรเงี้ยครับ
โอ้หน้าเด็กมากเลย สามสิบแล้วเหรอโอ
สามสิบปีนี้สามสิบเอ็ดด้วยซ้ำฮะ
้ เหรอ
อุ้ยตายละ รุ่นเดียวกัน
อ่าสามสิบเอ็ด
อ่า
จริงเหรอ
ด้วยซ้ำ นิดเดียว
โอ้ยอายุยังน้อยอยู่ค่ะสามเลขสามเนี่ยเป็นเลขปกติมากๆ
ตายแล้วพูดไม่เพราะแล้วเลขสามหนึ่งอ่ะใช่ไหมแล้วคน
ธรรมดา
อ่า
อื่นเขาก็แย่สิ
ไม่แย่หรอกครับพี่ตั๊กบอกแล้วเลขตัวเลขมันก็เท่านั้นเลยครับมันอยู่ที่หน้าตาครับมันอยู่ที่หน้าตา
เออ เป็นแค่เพียงตัวเลข อ่า
เราทำตัวให้เด็กไว้น่ารักไว้ก็ไม่มีปัญหาอะไร
แต่จริงๆพอขึ้นเลขสามบางทีเหมือนมีจุดเปลี่ยนหรือเปล่าคะทำให้ตัดสินใจที่จะบวช
มันมันถึงจุดที่ด้วยผมทำรายการผมได้เจอผู้ใหญ่ในวงการบันเทิง ได้ได้เจอหลากหลายชีวิตที่ผ่านเข้ามาแล้วผมมีความรู้สึกว่าตอนเด็กเราเคยคิดอยู่ตลอดเวลาเวลาว่าเราเรามีเวลาเยอะจังเลยเรามีเวลาว่าชีวิตเราน่าจะเกิดมาอยู่ได้สักหกสิบเจ็ดสิบปีมั้ง
อืม อ่ะ
แล้วก็เราเราก็อยากจะทำนั่นอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่
อืมอืม
สิ่งการบวชก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าเราอยากจะทำแต่จริงๆแล้วพอหลังจากที่เราได้เห็นเหตุการณ์มีเพื่อนมีพี่มีน้องที่จากไป
อืม
บางครั้งเห็นเจอเขาในณขณะนี้ครับวันรุ่งขึ้นเขาก็จากไปเลยโดยที่ไม่ทันได้บอกลากันด้วยซ้ำผมก็คิดแบบนี้เหมือนกันว่า
อ่า
ถ้า บางทีชีวิตคนเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเวลาถึงหกสิบถึงเจ็ดสิบปี อาจจะไม่ได้มีเวลาถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยซ้ำอาจจะมีเวลาแค่หนึ่งวินาทีใครจะรู้อย่างน้อยเป้าหมายที่ผมตั้งไว้คือผมอยากจะตอบแทนพระคุณพ่อแม่ด้วยใจ
อืม อืม
เพราะว่าผมไม่มีโอกาสบอกรักพ่อผม ไม่มีโอกาสได้กอดพ่อผม ผมก็กลัวว่าวันหนึ่งถ้าเกิดอยู่ผมทำงานผมขับรถไปเกิดอะไรขึ้นมา ผมก็คงจะเสียใจไปตลอดชีวิต อันนี้ผมพูดให้ทุกคนได้เห็นว่าเราควรจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยความมีสติและไม่ประมาท
และไม่ประมาทเพราะว่า
ใช่ครับ
ถ้าเราจะทำอะไรเราก็จะต้องเรียกว่าต้องวางแผนด้วย
ใช่ใช่ครับ
ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเพราะงั้นก็เลยคือจุดที่มาของทำให้ตัดสินใจรีบบวช
ตตัดสินใจ ใช่ครับก็คือตัดคำว่าอยากทิ้งไปแล้วก็ทำเลย คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มี
อืม
ธุระปะปังอะไรในวัด ไม่ได้เข้าไปสวดมนต์ไม่ได้ทานศีลภาวนาไม่ครบ
อืม อืม
แต่ในฐานะลูกเมื่อเราเมื่อลูกบวชหรือญาติบวชพี่น้องเพื่อนต่างๆ ก็จะเข้ามาอนุโมทนาบุญก็ได้เข้ามาได้ทั้งทานศีลภาวนาครบ เพราะฉะนั้นจึงได้อานิสงส์สูง
อืม
นี่คือเหตุผลครับ
เขาเรียกว่ากุศโลบายนะเป็น
ใช่ครับกุศโลบาย
เออให้คน
กุศโลบายทำให้คนที่จะ
อย่างหนึ่ง
ชักนำเข้ามาในวัด
เข้าวัดนี่คุณซีบวชกี่วันคะ
ใช่ครับ สิบสองวันครับ
อะฮะ
ได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
เอ่อรู้เยอะมากครับรู้เยอะมากจริงๆแน่นอนเรื่องเรื่องของตัวเองทั้งสิ้นเลยนะเรื่องเรื่องของอารมณ์เรื่องของสติเรื่องความไม่ประมาท
มันนิ่งมันนิ่งจริงไหม
ใช่ครับมันคือความสุขที่แท้จริงนะครับก่อนหน้านั้นเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราไปเที่ยวมันคือความสุขจังเลย
อืมอืม
จริงๆแล้วมันไม่ได้สุขนะครับ
เออ
ตื่นเช้าแหกกีตาตีห้ากลัวไม่คุ้มกลัวไม่ได้ช้อปปิ้งไงแล้วนั่งคำนวณอีกตังค์ใช้ไปเท่าไหร่แล้ววะ
เหรอ
อันนี้ต้องเป็นแนวไปต่างประเทศใช่ไหมพูดแบบนี้
ใช้ไปเท่าไหร่แล้ววะ ถูกต้องครับ แล้วก็บางทีแม้แต่ในประเทศไทยด้วยฮะ
อ๋อ
ค่ะ
บางทีแบบจะไปปีนเขาจะไปเล่นอะไร activity อะไรมันทรมานนะตากแดดตัวดำกลับมาปุ๊บอ่ะเดี๋ยวต้องมาทรีทเมนต์อะไรอีกอันนี้ไม่ได้กระแดะนะครับแต่พูดตรงๆจริงๆว่านักแสดงมันก็ต้องเป็นแบบนี้
นั่นคือความสุขตอนนั้นที่ยังไม่ได้บวช
ใช่ฮะ จริงๆแล้วเนี่ยความสุขที่แท้จริงคือจุดที่ว่างเปล่าจริงๆครับถ้าถามผมว่าผมได้อะไรมันคือการรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองที่สำคัญที่สุดคือเราได้เรื่องของปัญญาครับพี่ตั๊กคุณนุ่น
โอ้
จริงๆมันเป็นหลักของวิทยาศาสตร์นะครับมันคือเหตุและผลเมื่อเรามีสมาธิกับสิ่งที่ที่เรากำลังทำอยู่สิ่งเดียวเนี่ยมันจะทำให้เราทำได้ดีมากๆเลยคือพอผมนั่งสมาธิปุ๊บพอออกปุ๊บพออารมณ์เราเรานิ่งอ่านหนังสือ
อ๋อ
พออ่านหนังสือธรรมะปุ๊บเรามีเวลาเราก็โฟกัสกับสิ่งที่เรามีแค่นี้อยากรู้อ่านแล้วอยากรู้อีกอยากรู้อีกอยากรู้อีกพอรู้แล้วด้วยปัญญาเราก็ตกผลึกตกผลึกเสร็จปุ๊บสามารถไปบอกคนอื่นได้อีก
อืม นี่ขนาดบวชไม่ไม่นานได้อะไรตั้งเยอะแยะ
สิบสองวันเองค่ะเหมือนออก
ครับ
นำ
มาแล้วเป็นคนละคนเลย่นะ
ใช
ครับ
รู้สึกไหมคะว่าเราสามารถนำสิ่งที่เราบวชมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างดี
รู้สึกครับ ครับผมรู้สึกว่าจริงๆธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ไม่ยากแต่ก็เข้าใจได้ไม่ง่ายมันอยู่ที่ใจของเรามากกว่า
อืม
และที่สำคัญจิตคนเรามันเหมือนน้ำครับที่ไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ
อืมอืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นใจเราจะคิดแต่เรื่องอกุศลได้ง่ายมากเพราะฉะนั้นต้องมีการฝึกเมื่อฝึกแล้วมันเหมือนธรรมะมันก็เป็นหยดน้ำที่ทำให้จิตใจเราสะอาดเราจะคิดแต่เรื่องดีๆเพราะฉะนั้นแล้วการภาวนาเมื่อทำให้เราคิดแต่เรื่องดีไม่คิดเรื่องร้ายมันก็ทำให้เราเปลี่ยนวิบากกรรมตัวเอง
อืม อืมโอ้โหนี่เขาได้เยอะเลยเนาะจากนี้ไปทำอะไรต่อไปวางแผนชีวิตเพราะเห็นมีเรื่องละครด้วยนี่
ถูกไหมล่ะครับ อ๋อใช่ครับ
จ้า
ใช่ไหมฮะงานตอนนี้เป็นยังไงฮะบ้าง
ใช่ครับ เหมือนเดิมเลยครับก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมครับทำธุรกิจส่วนตัวด้วยแล้วก็เล่นละครเวทีนะฮะละครทีวีแล้วก็งานโชว์ตัวทั่วไปแล้วก็พิธีกร
อืม คงต้องพูดละครเวทีใช่
ต้องขอพูดละครเวทีพี่ตั๊กออกตัวได้ไหมคะ
ว่า
เป็นแฟนคลับคุณซีเหมือนกัน
เหรอ
เอ ภาพที่คุ้นตาของคุณผู้ชมส่วนใหญ่จะเห็นคุณซีเป็นพระเอกละคร
เขาเป็นพระเอก
แต่ครั้งหนึ่งค่ะ ไปดูละครเวทีหนึ่งในดวงใจสุนทราภรณ์ The Musical
เมื่อปีที่แล้วใช่ไหม
ต้องบอกคำเดียวค่ะว่า อึ้งอึ้งจริงค่ะ เพราะว่าการอยู่บนเวทีแล้วร้องเพลงด้วย มีการเคลื่อนไหวของร่างกาย คุณซีทำออกมาได้ดีมาก
โหได้ยินว่าคนติดตึงเลยนี่ตอนนั้น
ครับเดี๋ยวผมให้คุณนุ่นสักประมาณหนึ่งร้อยบาท
สักสักสองร้อยได้ไหมคะสักสองร้อย
พูดได้ดีมากครับพูดได้ดี
ไม่จริงๆคือฟังโอ้แล้วเพลงสุนทราภรณ์ไม่ใช่เป็นไม่ใช่เพลงรุ่นของเราใช่ไหมคะ
อืมรุ่นของคนนี้พอได้
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
feedback เป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
ใจตอนนั้น
ดีมากครับดีมากเพราะว่าถือเป็นละครเวทีเรื่องแรกของผมด้วย
อืม
ก็ไม่เคยเจอเอ่อเขาเรียกว่า feel สดขนาดนี้มา
อืม ฮะ
ค่ะ
ก่อนเหมือนเราเล่นละครทีวีซะจนชิน เราเล่นอะไรไปเล่นเล่นเล่นปุ๊บเออไม่ดีอ่ะ cut ละกัน cut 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 อะไรเงี้ยแต่ละครเวทีไม่ได้ครับเล่นไม่ดีปุ๊บอยู่ๆบอกคนดูเออโทษนะครับเมื่อกี้ผมไม่มีสมาธิเดี๋ยวผมเข้าไปใหม่นะลืมลืมไปนะแล้วเดี๋ยวผมออกมาร้องใหม่ไม่ได้แล้วเล่นแต่ละวันไม่เหมือนกันสักวัน
เอาใหม่ ไม่ได้ไม่ได้ อารมณ์ก็ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันเพื่อนนักแสดงด้วยกันก็ไม่เหมือนกันคนดูก็ไม่เหมือนกัน
อ่าอ่า
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วมันเป็นอะไรที่ผมผมชอบมากผมรักการแสดงละครเวทีเลยฮะ
ถ้าใครได้ไปชมต้องบอกสมควรแล้วล่ะที่เขาได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงการประกวดสาขาบทละครเพลงยอดเยี่ยมของชมรมวิจารณ์การแสดงค่ะ
นะฮะ ค่ะแล้วก็ได้ยินว่ามีแฟนคลับเยอะเลย
เขาเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์เลยก็ว่าได้ที่ที่คนรุ่นใหม่ๆก็ก็เปิดใจที่จะไปฟังพื้นฐานของของเพลงต่างๆก็เริ่มต้นมาจากเพลงไทยเดิมแล้วก็เป็นเพลงสุนทราภรณ์ในแต่ละยุคแต่ละสมัยเพราะฉะนั้นแล้วในฐานะที่เราเป็นคนรุ่นเจเนอเรชันต่อไปก็ควรจะรักษาเอาไว้อะไรเงี้ยครับ
อนุรักษ์เอาไว้ติดใจค่ะจากเรื่องหนึ่งในดวงใจเมื่อปีที่แล้วปีนี้เอาอีกแล้วไกลกังวล Musical on the Beach
ฮะ
นี่เขาจะเล่นอีกแล้ว
On the beach ด้วย
เขาติดใจ on the beach เขาคงไปเล่นกันในน้ำริมทะเล
แต่งชุดว่ายน้ำเล่นหรือเปล่า
ไม่ใช่
เดี๋ยวต้องถามต้องคุยเรื่องนี้เรื่องนี้น่าสนใจมากบอกได้เป็นความ
มา
ครับ
ภาคภูมิใจที่น่าสนใจใช่ไหม
ครับไม่เข็ดครับผมไม่เข็ดติดใจและชอบ
อืม เนอะ
มีความสุข
อ๋อแล้วอืม
ฮะ
ถ้ายิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะ มาคนเดียวคงเล่าไม่สนุกแน่ ๆ เลยค่ะ พราวไนท์ขอต้อนรับคุณทิศนาเดือนดาวผู้อำนวยการแสดง คุณสมพรปรีดามาโนชนักแสดงร่วมค่ะ และคุณทีวนิชนันทธาดาค่ะ
เมื่อผมยังเป็นเด็ก พร้อมเล็กและไม่เดียงสาคุณครูการบ้านมา
แม่ ละครเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
ไกลกังวล จะให้คนอื่นเล่าก็ไม่ได้ต้องเป็นคุณจุทำไมถึงต้องไกลกังวลขนาดนั้นคะ
ไม่ได้เลย อืม
ค่ะละครเรื่องนี้เป็นโปรเจกต์ในในฝันจริงๆนะคะเออเรามีที่มาเนี่ยคิดมาแล้วห้าปีด้วยกันเราอยากจะทำละครเฉลิมพระเกียรติถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าแรงบันดาลใจที่เรารู้สึกก็คือว่าเราอาจจะลืมเลือนไปว่าแสงสว่างมีอยู่เสมอ
อืมอืมอืม อืม
ไม่ได้จากไปไหนและยังอยู่นั่นคือความรัก ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ให้กับเรา ไม่ใช่คำรักที่เป็นแค่นามธรรม แต่เป็นรูปธรรมที่ทำเป็นตัวอย่างและทำให้เห็นจนถึงทุกวันนี้ นั่นแหละคือที่ทำให้เห็นว่า คนไทยไกลกังวลด้วยพระบารมี นั่นนั่นคือคอนเซปต์หลักๆเลยของความรักตรงนั้น
อืม อืมอืมอืมก็เลยเกิดเป็นละครเป็น
ค่ะ
The Musical เรื่องนี้ใครเล่นเป็นอะไรกันบ้าง
ผมเล่นเป็นฝนหลวง ฝนหลวงแน่นอนเป็นหนึ่งในโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะ
ค่ะ
เป็นตัวแทนของคนที่มีอุดมการณ์และความตั้งมั่นในการที่จะ แบ่งเบาภาระหรือทดแทนบุญคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง เป็นตัวแทนคนธรรมดา
อืม
อืม
ประชาชนธรรมดาที่เราบอกว่าเราอยากจะทำดีถวายแด่พ่อหลวงของเรา
อืม อืม
แน่นอนครับ ฝนหลวงก็เป็นแบบนั้น
แค่ตอบมาก็ดูพระเอกมากๆเลยอะค่ะพี่ตั๊กพระเอก
เอกของเรื่อง พระเอกจริงๆเสียสละนะคะอืม
ข้างๆนี่ก็ต้องเป็นพระเอกแน่ๆเลยอะมีออร่าของความเป็น
โห
อืม
พระเอกคะ
เอาไปอีกสองร้อย
<laughs> วันนี้รู้สึกคุณด้วยจะได้หลายตังค์นะเออ
โอ้โหได้หลายหลายตังค์
ใช่ไหมคะ
นะ
ครับ
ชมขนาดนี้แล้ว
ฮะพี่ปิงเล่นเป็นสกาวดาริกาฮะ
เฮ้ย
ชื่อเหรอ
ไม่ใช่แล้วชื่อ
ไม่ใช่เหรอ
ใครอ่ะ
ก็ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่พี่
อ๋อ
ชื่อนะ
จริงๆผมเล่นเป็นคนที่ชื่อธนา
ธนาเป็นตัวแย่เป็นตัวแย่งซีนพระเอกครับ
ธนาต้องแต่งตัวอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ้าวอ้าว
เหรอ
คือธนาเนี่ยจะเป็นตัวแทนของของด้านด้านมืดตัวพี่ปิงเนี่ยออกมาประเภทแบบว่าเจียวจ้าวโวยวายเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ทุกอย่างจะต้องทำตามคำสั่งของคุณคนนี้
อ้าว
ใช่
อ่ะคุณคนนี้เลย
นี่มี
ถูก
คุณ
คุณคนนี้
ต้อง
ที
เบื้องหลังด้วย
ครับ
เออคุณทีนี่แหละ
ใช่ครับ
แต่คุณคนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกแต่ปิงปิงเนี่ยนะ คือธนาเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
ค่ะ
ปิงปิง
ครับ
แหม
ก็ก็ชอบตรงที่ว่า ได้สร้างมิติของของของความ ความตื่นเต้นความสนุกสนานแอคชั่นต่างๆเอะอะโวยวายพระเอกนี่เขาไม่ได้นี่พระเอกเขาต้อง
อืม เป็นคนดี
เป็นคน
ไอเรา
รูปหล่อตลอด
ดี
ไม่ต้อง
อ่า
เวลา
ได้ตลอด
อ๋อเข้าใจละที่บอกว่าขโมยซีนพระเอกเป็นยังไง
ขโมยซีน
ไม่แล้วถาม
คะ
ครับ
คุณทีหน่อยอยู่ใน The Musical เนี่ยรู้สึกยังไง
ในเรื่องที่ไม่ได้ร้องครับแต่เป็นตัวตัวทำดำเนินเรื่องซึ่งทำให้คนเนี่ยเห็นภาพของฝนหลวงเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
ที่จะเป็นตัวแทนของนักลงทุนในยุค วัตถุนิยม
ซึ่งมันมีจริงๆมีจริงๆทำไมอ่ะ
มีจริงๆ นี่แหละครับเนี่ยก็จะมีจะมีคนอย่างนี้อยู่ข้างๆตลอดเวลาคือเราก็จะสั่งงานให้เขาทำเขาก็จะเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งเอาคำสั่งเราไปแล้วก็ไปดำเนินการกับชาวบ้าน
อ่า
ความตั้งใจแรกคือเราจะลงทุนหัวหินเนี่ยให้เป็นสถานบันเทิงแบบ
อืม
เมกะมอลล์ขนาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆมีที่หนึ่งครับที่ที่เป็นที่ของคุณตาในเรื่องซึ่งเขาไม่ยอมขายให้เราแล้วเราต้องการจะซื้อที่ผืนนี้ให้ได้ทำยังไงก็ได้ให้เราได้ที่ผืนนี้เพื่อเราจะทำเมกะมอลล์ของเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นสาเหตุของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ครับ
อื ม อืม อื
ต้องให้พี่จุเล่าดีกว่าค่ะเรื่องราวเป็นยังไงคะสำหรับไกลกังวล
ม
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเราตั้งใจที่จะทำละครรัก ละครรักในที่นี้ก็หมายถึงว่า มีความรักที่ที่เสพง่าย แล้วก็มีความรักที่ลึกซึ้งนะคะ เราปูเรื่องง่ายๆถึงคนยุคปัจจุบันนี้เลยนะคะอาจจะเห็นว่าสองท่านเนี่ยแต่งตัวดูค่อนข้างพีเรียดเดี๋ยวมันมีที่มานะคะ ก็คือบริษัทของคุณธนาเนี่ยค่ะรับจัดงาน organizer ให้บริษัทของเอ่อให้คุณมารุตนะคะเปิดตัวโครงการบ้านเกลียวคลื่น
ใช่
มีมี sound effect
boutique
ตอนนี้กำลังเล่นอยู่กำลังเล่น
มามี sound มา
ประกอบ
อยู่กำลัง
ให้
ค่ะ
เล่น
หน่อยฮะ
boutique hotel สุดหรู ตัวเดินเรื่องที่เล่าเรื่องตัวแทนของคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยคือนางเอกนะคะน้องน้ำชาที่เล่นเป็นรุ้ง
คือคุณน้ำชาค่ะ
คือเด็กสาวที่จบใหม่ แล้วก็ได้รับหน้าที่ที่จะต้องเขียนบทเรื่องนี้ที่จะทำให้โครงการนี้โด่งดังที่สุด
อืม
เชิญนักข่าวเชิญสื่อมวลชนทุกคนเนี่ยไปปาร์ตี้ย้อนยุคสามวันสามคืนดื่มกินไม่อั้นที่หัวหินแล้วก็เนี่ยมาเจอคนจริงๆ
อืม
คนจริงในที่นี้คือ
เป็นเป็นฮะ
ครับ
จริงทั้งตัวจริงทั้งใจจริงนะคะ
ครับ
ก็อาจจะมีความลังเลว่าเอ๊ะเจอ
จะเลือกเราดี
สุดหล่อ
อ๋อ
หรือว่าจะเลือก
คุณมารุต
จะแบบนี้ดีหรือจะแบบนี้ดี
อ่าแล้วก็
ใช่
บังเอิญเนี่ยก็มาเจอพระเอก แต่พระเอกเนี่ยตอนแรกก็อาจจะเป็นเรื่องของเอ่อ hate at first sight คือเกลียดแรกพบก่อนนะคะในที่สุดเนี่ยได้ค้นพบว่าความหมายที่แท้ของชีวิตคืออะไร อันนี้อันนี้คือเรื่องราวที่ที่ร้อยเรียง แต่ในเรื่องราวที่ร้อยเรียงเนี่ยจะเต็มไปด้วยโชว์ที่ที่ตระการตา เต็มไปด้วยข้อคิด เต็มไปด้วยความกุ๊กกิ๊กกระหนุงกระหนิงอะไรต่างๆเนี่ยเรียกว่าครบรสให้ให้ดูอย่างเพลิดเพลิน
อือฮึ
ได้ข่าวมาว่ามีทั้งแต่งเพลงใหม่แล้วก็นำเพลงเก่า
ค่ะ
มาใช้ด้วย
มีเพลงไหนเออที่เพราะๆที่เราจะได้ฟังบ้าง
ในความตั้งใจของเรื่องนี้ก็คือแต่งเพลงใหม่ขึ้นทั้งหมด แต่ในบรรดาทั้งหมดเนี่ยเรียกว่ามีสุดยอดสามเพลงที่เชิญมานะคะ
อ่า
เพลงหนึ่งคือราตรีประดับดาว เป็นบทพระราชนิพนธ์ของเอ่อรัชกาลที่เจ็ดนะคะ ก็จะเป็นสไตล์เพลงไทยเดิมอ่าอีกเพลงหนึ่งนะคะ เป็นเพลงที่ตรงกับเรื่องเลย คือเป็นเพลงของ พระเจ้าอยู่หัวของเราเอง คือเพลงไกลกังวลนะคะหรือหลายคนอาจจะได้ยิน
อืม
ภาษาอังกฤษว่าเวนนะคะ ก็เป็นเพลงที่เราได้เชิญมาเช่นกัน อีกอย่างหนึ่งถ้ามาหัวหินนะคะ ถ้าถ้าถ้ารุ่นพระเอกใหม่อย่างพี่ปิงเนี่ย
เขาชื่อปิงปิงครับ
ปิง
ปิง
พี่
ปิง
ปิงปิงปิง
ปิงปิงนะคะ เพลงที่ทุกคนจะติดหูคือหัวหินสิ้นมนรัก
อ่า
อยากฟังตัวอย่างสักหน่อยอะค่ะให้พระเอกสักสักท่อนได้ไหมคะ
เนอะ
เพลงที่เล่นในละคร
อาจไม่หวังสิ่งใดเหมือนใครเขามี อาจไม่พะวงยังคง พอใจและมีศักดิ์ศรี ชีวิตใช่เพียงแค่มี เงินตรา อาจมีแค่หนึ่งเหตุผล
อ่า
อาจมีแค่หนึ่งเหตุผล ที่ทำให้เราไม่หวัง ที่ทำ
ทำให้เราไม่หวัง
ที่ทำให้เราเข้าใจ คุณค่าความหมายของความศรัทธา ก็ประมาณนี้ครับ
โอ้โห
มันจะเป็นเหตุการณ์ที่ต้องเล่าก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจว่า คือเป็นเหตุการณ์ที่ก่อนหน้าเป็นวันเกิดคุณตา แล้วอยากจะพาคุณตาไปไปสวดมนต์ไหว้พระ
คุณโยยานีเล่นเป็นคุณตา
ใช่ครับ ได้เป็นคุณตา
ใช่คุณตา
เออ
สวดมนต์ไหว้พระแล้วเกิดเหตุการณ์ไฟป่า
เหรอ
ทำให้ฝนหลวงเนี่ยจำเป็นจะต้อง
อืม
ไปช่วยเหลือนะมันก็เหมือนเป็นเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่าเสียสละเรื่องส่วนตัวเพื่อไปไปช่วยเหลือประชาชนที่เขาเดือดร้อน
ค่ะ อืม
บทเพลงนี้ก็เป็นเป็นเป็นบทเพลงที่สื่อให้เห็นว่า คือเราสองคนรู้ใจกัน
ค่ะ
คุณตาก็บอกว่าไปเถอะลูกมีคนอีก เป็นร้อยเป็นพันคนที่ยังคงรอความช่วยเหลือจากเราอยู่
ครับ
อืม
ก็เป็นก็เลยเป็นเป็นที่มาของบทเพลงหนึ่งร้อยเหตุผลที่เราจะทำอะไรดีๆเพื่อผู้อื่นโดยที่ไม่ได้ไม่ไม่ได้นึกถึงแต่ตัวเอง
อืม
มีความหมายที่ดีมาก
ใช่ครับ
ค่ะ
ด้วย
โอ้ซาบซึ้งมากจริงๆครับซาบซึ้งมาก
ใช่ครับ
แต่เมื่อสักครู่นี้น่ารักกว่านั้นค่ะ
จริงๆ
มีปิ่งปิ๊งมาช่วยด้วยค่ะ
หัวหินยังทนให้ใจวามสุขใจ
ใจ
ห่างไกล
ไกล
กังวล แต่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 ประ
ประมาณนี้ครับ
โอ้โห
มาณนี้
โอ้ไม่ร้องเต็มมา
ข้อที่มันมีเสน่ห์แล้วก็น่ารักและสามารถที่จะส่งเสริมบทเพลงให้มันมีความเป็นความน่าอัศจรรย์ของการแสดงเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของ
อืม
ดนตรีระหว่างที่เราพูดที่เราคุยที่เราจากันอยู่เนี่ย
อืม
สามารถเชื่อมกันได้อืม
ถูกต้องครับ
แต่คุณทีนี่ไม่ได้ร้องกับเขา
เราก็จะออกมาเล่าเรื่องราวต่างๆ มากกว่าครับให้เห็นชัดๆว่าการเห็นคุณค่าของประเทศบ้านเราเนี่ยตอนนี้มันอาจจะมีน้อยลงเราก็จะออกมาให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสุขหรือว่าความพอใจความมีคุณค่าจริงๆแล้วเนี่ย มันอยู่ที่จิตวิญญาณของเรามากกว่า
โอ้ตอนนี้เมื่อกี้เราพูดว่าไกลกังวล The Musical on the Beach
ครับ
ค่ะ
คุณจุฮะ on the beach ยังไงฮะเราได้ดูกันที่ไหนเออ
อ๋อค่ะ
ริมทะเลเลยเหรอคะ
ริมทะเลค่ะสวนหลวงราชินี
อ๋อ อืม
เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจและอยู่ริมทะเลแล้วสวยมาก แล้วเรารู้สึกว่าพอเดินไปเนี่ย นี่คือฉากละครของเรา
อืม
ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ต้องสร้างอะไรเลยก็แบบงามเหลือเกิน เราก็เลยไปเนรมิตนะคะเอ่อ ฉากละครเราทั้งบ้านคุณตาที่พอเพียง ทั้งโครงการบ้านเกลียวคลื่นของอัครมหาเศรษฐีนะคะ แล้วก็ให้เห็นถึงตัวละครที่โลดแล่นเรียกว่า แปดสิบ ชีวิต
อืม
ที่อยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ชมเนี่ยก็จะนั่งชมอยู่ริมทะเลมองข้ามไปเห็นทะเล ถ้าเลยทะลุไปอีกเห็นเรือรบหลวงที่จอดอยู่ที่อารักขา
โอ้โ
โอ้
โอ้โหเห็นไหม
อืมโอ้โห
ห
น่าดูไหมล่ะน่าดูไหมล่ะ
มันได้ได้บรรยากาศได้บรรยากาศ
เดี๋ยวก่อนที่จะพูดถึงรายละเอียดค่ะ
ครับ
เรามีภาพของการแถลงข่าว คุณเอสจะพาไปดูค่ะ
เมื่อผมยังเป็นเด็ก พร้อมเล็กและไม่เดียงสา คุณครูให้การบ้านมา ถ้าขอได้ดังใจ จงบอกความใฝ่ฝันเมื่อฉันเป็นผู้ใหญ่ จงบอกจุดมุ่งหมายที่ใจอยาก
สวัสดีครับผม โอ้โห วันนี้บรรยากาศโก้มาก ๆ เลยนะครับ ผมอยู่ที่งานแถลงข่าวละครเวที ไกลกังวล Musical on the Beach นะครับ วันนี้ดารานักแสดงมากันครบทุกคนเลย ไปคุยกับเขากันครับ
แม้ฉันไม่เคยเห็น ว่ามันเป็นเช่นไร
ให้เรามีหวัง ที่เป็นดังกำลังใจ ที่เป็นดังกำลังใจ ที่ทำให้เราปลอดภัย พายุ จะร้ายก็ไม่หวาดกลัว อาจไม่ขออะไรเหมือนใครเขามี อาจไม่พะวง ยังคง พอใจและมีศักดิ์ศรี ชีวิตใช่ไม่แค่เพียง เงินตรา
ครับตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์ตู่นะครับอาจารย์ตู่ก็เป็นผู้กำกับการแสดงแล้วก็เป็นผู้เขียนบทละครเวทีเรื่องนี้ด้วยขอถามเกี่ยวกับการทำงานก่อนเลยแล้วกันทำงานกับพี่ซีศิวัฒน์เป็นยังไงบ้างครับ
อยากทำงานกับซีมานานแล้วครับ
ครับผม
เพราะว่าเพราะว่าได้ข่าวว่าเขาร้องเพลงได้ดี
อ่าใช่
นะครับก็เลยอยากชวนมาเล่นละครเวทีนะครับแล้วก็พอมาเขียนบทแล้วก็กำกับไกลกังวลเนี่ยทางทาง Mind Matters
ครับ
เสนอชื่อซีมาผมก็รีบยินดีปรีดาทันทีบอกว่าบอกว่าโอ้โหงั้นเอามาเลยนะครับแล้วก็ไม่ผิดหวัง
อืม ใช่ไหมครับ ครับ
ครับเพราะว่าเพราะว่าซีเป็นคนที่ตั้งใจมากแล้วก็พยายามจะทำให้ได้ตามอุดมคติที่ผู้กำกับแล้วก็แล้วก็คนเขียนเพลงได้ตั้งไว้
ครับ อืม
เห็นได้จากการซ้อมเลยครับว่าว่าโน้ตเพลงเนี่ยยากมากแล้วก็ซีก็มุ่งมั่นมาก
ใช่ ว่าต้องทำให้ได้
อยากทำให้ได้ตามอุดมคติที่เขียนมาตั้งแต่ต้นเป๊ะ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็พยายามมากเลยที่จะให้ได้ทุกอย่างที่สมบูรณ์ที่สุดนะฮะ
ครับเมื่อกี้เพราะมากพี่
เพราะอะไรถึงร้องครับ
ไอ้บ้า ไม่พี่ร้องเพราะมากจริงๆตอนแรกผมยังเป็นห่วงอยู่เลยว่า
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อยู่ในห้องนี้มันจะเสียงมันจะออกมาเป็นยังไงแต่ปรากฏว่าเพราะจริงๆเมื่อกี้นี่ถือว่าเป็นการแสดง
ก็ ครั้งแรกครับครั้งแรกครับที่ที่ได้มีที่ที่ได้ทำโชว์ออกมาจริงๆนะฮะก็ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยของที่นี่ก็ตื่นเต้นครับบอกโอ้โหตื่นเต้นมากครับหายใจแทบไม่ทั่วท้อง
ครั้งแรกเลยหรือเปล่าครับ ฮะ รู้สึกไงตื่นเต้นนะครับ อย่างพี่ซียังตื่นเต้นเลยเหรอครับ
ตื่นเต้นสิครับผมผมไปเล่นที่ไหนผมก็ตื่นเต้นตลอดแหละครับออกมานี่หายใจแทบไม่ทันเลยนะครับเพราะว่าก็อยากจะทำออกมาให้ดีจริงๆนะฮะแล้วเมื่อวานก็เลย อัดเสียงลงมือถือแล้วก็นอนฟังมันทั้งคืนเลยครับ ก็เลยอยากรู้ว่าถ้าฟังขนาดนี้มันจะลืมอีกไหมอะไรเงี้ยครับก็ก็ถือว่าวันนี้ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ
อืม ครับผมว่าออกจะดีดูไม่ออกเลยนะที่พี่ซีพูดทั้งหมดเนี่ย
โอ้เมื่อวานนี้ต้องถามนักแสดงด้วยกันนะครับเขาก็จะรู้ว่า
ครับ
เมื่อวานนี้โอ้โหหนักเลยผมถือว่าหนักมาก
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องเบื้องหลังยังมีเบื้องหลังอีกหลายอย่างนะครับที่น่าสนใจมากเลยตอนนี้กลับไปคุยกันต่อกับพี่นุ่นพี่ตั๊กครับ
เห็นภาพแล้วยิ่งอยากดูนะคะ เห็นภาพแล้วอยากดูมากเลยเราจะได้ดูเมื่อไหร่คะคุณจุ
ใช่
อ่าเราจะเริ่มแสดงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ค่ะ ไปถึงวันที่ ยี่สิบสี่
โอ้เร็วๆนี้แล้ว
ห้ารอบเท่านั้นนะคะ เริ่มทุ่มหนึ่งค่ะ
ทุ่มอุ้ยบรรยากาศกำลังดีเลย
ทุ่มหนึ่ง
นะคะอยู่ริมทะเลเลย
ค่ะอยู่ริมทะเล
เป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะฮะที่ที่ทำ
ค่ะ
Musical on the Beach ถ้าถามว่าทำไมต้องเป็นครั้งแรกไม่มีใครกล้าทำครับ
ทำไมเขาถึงเขาถึงไม่กล้าทำอะคะ
อ่า โอ้โห มันมีปัจจัยเยอะทั้งการลงทุนนะคะ และที่จะทำให้สมบูรณ์แบบ และยิ่งเป็น musical เพราะ musical สิ่งที่สำคัญคือเสียง เพราะฉะนั้นระบบเสียง
เสียง
แค่ outdoor ธรรมดาก็ว่ายากแล้ว แต่นี่คืออยู่กับทะเล มีทั้งเสียงคลื่นลม
มีเสียงคลื่น
เราจะทำให้มันเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วส่งเสริมกัน
ระหว่างที่เล่นเนี่ยผมกลัวพวกเอ่อพวกสิ่งรบกวนอย่างที่พี่จูบอกเมื่อกี้ฮะ
ครับ
คือลมเริ่มอะไรผมผมกลัวเสียงปูคุยกันฮะ
ฮะ
เฮ้ยเราก็นึกว่าเรื่องอะไร
คือเรื่องนี้ผมมั่นใจทุกอย่างเลยผมเริ่มไม่ค่อยมั่นใจในตัวพี่ปิง
บัตรใบละเท่าไหร่ฮะ
ใช่ครับ
ต้องแพงแน่ๆเลย
อืม
ฟรีค่ะ
ฟรี
อ่า
ใช่ตอนแรกที่รู้ตกใจมาก
โอ้ โหอันนี้อันนี้น่าสนใจ
ค่ะ
อืม
มากเลย
เพราะว่ามีหลาย
ใช่
ๆ หน่วยงานเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าหน่วยงานที่สำคัญคือกระทรวงคมนาคมนะคะร่วมกับกลาโหม
ค่ะ
ครับ
ร่วมกับมหาดไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหน่วยงานเอกชนเยอะแยะมากมายเนี่ยได้ได้ร่วมกันทำเพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติจริง
อ๋อค่ะ
ๆ เพราะนั้นบัตรจะฟรี แต่ทีนี้เนี่ยจะมีเงื่อนไขนิดนึง เพราะเราอยากให้ดูได้ทั่วถึง
ค่ะ
เราก็เลยเปิด call center แล้วก็เปิดเอ่อ Facebook ให้เข้าไปจองบัตรได้ โดยมีเงื่อนไขว่าหนึ่งคนเนี่ยจองได้แค่สองใบเท่านั้น
หนึ่งรอบที่ได้กี่ที่นั่งอะคะ
ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ ที่นั่ง
ใครสนใจนะครับโทรได้เลยครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ครับ สี่ สอง สี่ ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ ถึง สอง ครับหรือว่าใครนะครับเล่น
อืม
Facebook
ค่ะ
อยากจะเข้าไปจองใน Facebook ก็ทำได้ครับ search เลยครับว่าไกลกังวล Musical on the Beach ครับ
โอ้
รับรองว่าเจอแน่นอน
เจอแน่นอน
ค่ะท้ายตรงนี้คุณซี
ครับ
ถือว่าเป็นงานที่ท้าทายสำหรับปีนี้หลังจากที่ศึกออกมาอยากจะให้พูดถึงหน่อยค่ะ
คงเป็นงานที่ท้าทายที่สุดในชีวิตนะครับแต่ก็เป็นความเป็นความท้าทายที่สุขใจที่สุดในชีวิตเหมือนกัน
อืม
ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของชีวิต ของของครอบครัวตัวเองเลยก็ว่าได้ที่ได้ทำอะไรเพื่อพ่อหลวงของเราซึ่งเรื่องนี้แสดงให้เห็นเลยครับว่าคนเราจะทำดีได้นั้นไม่ต้องร่ำรวยหลายคนคิดว่าสิ่งเหล่านี้คือความสุขที่แท้จริงแต่จริงๆแล้วความสุขนั้นไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ความพอเพียงที่อยู่รอบข้างเราแค่นี้แหละ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันคือความสุขที่ที่อยากจะให้คุณผู้ชมนะครับได้ได้ไปดูให้ให้ได้ ได้ได้ความสุขในเรื่องของเอ่อละครเวทีได้ฟังเพลงแล้วเพลิดเพลินไปด้วยนั่นคือเรื่องของมิวสิควลและที่สำคัญได้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักวังไกลกังวลแต่จะมีสักกี่คนครับที่ได้รู้ที่มาที่ไปและประวัติศาสตร์ของบ้านเมืองเรานั้นที่เกิดขึ้นที่หัวหินนั้นมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะละครเรื่องไกลกังวล The Musical on the Beach เนี่ยนะคะถือว่าเป็นงานหนึ่งในงานของปีนี้นะคะที่เป็นงานของเอ่อความภาคภูมิใจของคุณซีเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นว่าตั้งแต่ต้นรายการที่เราคุยกันมานะคะคุณซีถือว่าเป็นผู้ที่วางแผนปีนี้ฉันจะต้องทำอะไรและฉันก็จะต้องทำให้ประสบความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องราวของคุณซีถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีได้นะคะยังไงเราก็ต้องขอขอบคุณคุณซีศิวัฒน์และก็ขออวยพรให้ ละครเรื่องนี้นะคะละครเทิดพระเกียรติไกลกังวลประสบความสำเร็จด้วยนะคะวันนี้เราขอบคุณคุณจุคุณปิงคุณทีและคุณซีศิวัฒน์ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เมื่อผมยังเป็นเด็ก ความเล็กและไม่เดียงสาคุณครูให้การบ้านมาถ้าขอได้ดังใจ จงบอกความใฝ่ฝันเมื่อฉันเป็นผู้ใหญ่ จงบอกจุดมุ่งหมายที่ใจอยากเป็น เพื่อนขอเป็นตำรวจ เพื่อนขอเป็นนายทหารเพื่อนขอเป็นผู้ว่าการเป็นผู้พิพากษา เป็นแพทย์เป็นดาราพ่อค้าหรือนักกีฬาใหญ่ รวมครึ่งห้องชอบใจอยากดังเป็นรัฐมนตรี
ก็จงพราวพราวพราวสักคราวมันดังดวงดาวที่สงคราม พราวพราว